สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งนะคะ บทนี้ก็จะเป็นบทที่ 3 นะคะ เรื่องอ่านป้ายได้สาระ ในชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ 3 นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำไทยเกิดใหม่เป็นธรรมดา คำไทยเกิดใหม่เป็นธรรมดาเป็นอย่างไร เราไปดูในบทเสริมค่ะ บทอ่านเสริมนะคะคำไทยเกิดใหม่เป็นธรรมดา คำและถ้อยคำเป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น ใช้ในสังคม ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา อาจเกิดขึ้นใหม่ อาจเปลี่ยนแปลง การใช้คำบางคำ และบางถ้อยคำมีความหมายเปลี่ยนแปลงไป บ้างถึงกับเลิกใช้หรือตายไปก็มี ตัวอย่างคำที่แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงข้างต้นมีอยู่มากคำหนึ่งที่ทุกคนต้องการหรือมีความสุขเมื่อนึกถึงคือคำว่าคนรัก ซึ่งมีใช้อยู่หลายคำเช่น คนรัก ผู้รัก คนรู้ใจ คนสนิท คนใกล้ชิด ใช้ในอดีตถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นคำสุภาพ ชิ้นในอดีตเป็นภาษาปาก ปัจจุบันไม่พบใครใช้ เด็กในปัจจุบันใช้กับผู้หญิงเป็นคำแสลง คู่ควรแฟนใช้ในปัจจุบันเป็นภาษาปาก คำว่าแฟนมาจากคำภาษาอังกฤษว่า fanatic แปลว่าลุ่มหลงคลั่งไคล้ เกินกว่าความหมายว่าคนรัก กิ๊กเป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่ น่าจะมาจากคำว่ากุ๊กกิ๊ก ซึ่งพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 เนี่ยให้ความหมายว่าพูดหรือเล่นกันเงียบๆ หรือประจบ เช่น ไปกุ๊กกิ๊กกับแม่ไม่นานก็ได้เงินมา คำว่ากิ๊กใช้หมายถึงคนรักอีกคนหนึ่งที่คบกันอย่างไม่เปิดเผย คำที่มีความหมายว่าคนรัก มีให้ใช้หลายคำดังตัวอย่าง และสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ที่ยึดมั่นวัฒนธรรมดีงามในอดีตน้อยลง และใช้คำว่ากิ๊กกันอย่างกว้างขวางทุกเพศทุกวัย เชื่อได้ว่าในอนาคตอาจมีคำอื่นที่มีความหมายทำนองนี้เกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตามนะคะ ในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยเนี่ย เราก็ควรที่จะพิจารณาเลือกใช้คำที่ มีอย่างหลากหลายนี้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและก็บุคคลนะคะ ในเนื้อหาเนี่ยในชั่วโมงนี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปเรามาดูการบ้านของเรานะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนหาความหมายของคำที่กำหนดให้นะคะ ในข้อที่ 1 ข่าวโคมลอย 2 ชิวชิว 3 เวอร์ 4 เจ๊ดัน 5 รากหญ้า ให้นักเรียนไปค้นหาความหมายของคำไทยที่เกิดใหม่เป็นธรรมดาเนี่ย มันน่าจะหมายถึงอะไรนะคะใน 5 คำศัพท์นี้นะคะ โดยให้นักเรียนศึกษาใน Google นะคะ หรือว่าในพจนานุกรมนะคะ หรือในหนังสือนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนน่ะทำใส่สมุดนะคะ แล้วก็ลงวันที่ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ เนื้อหาก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน